พี่หมอนัทวันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้พี่มนัสมีเคสนะครับ เกี่ยวกับการฉีดโบท็อกซ์นะครับ เพื่อจะลดปัญหาเรื่องรักแร้เปียกมีกลิ่นนะครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยฉีดโบท็อกซ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามกับพี่มนัสแล้ว
แล้วโบท็อกเนี่ยค่ะฉีดรักแร้สามารถลดเหงื่อได้จริงเหรอคะ
ได้จริงครับผม เพราะว่าในตัวโบท็อกซ์เนี่ยจะมีสารที่ไปยับยั้งการทำงานของสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนนะครับ เมื่ออะซิทิลโคลีนเนี่ยโดนยับยั้งนะครับ ก็จะไม่สามารถผลิตเหงื่อออกมาได้ เพราะฉะนั้นเหงื่อหรือกลิ่นต่างๆเนี่ยก็จะลดลงหรือน้อยลงครับ
ปัญหารักแร้เปียกเนี่ยค่ะเกิดจากอะไรอะคะ
ปัญหารักแร้เปียกจริงๆเนี่ยหลายสาเหตุมากๆเลยครับที่ทำให้เกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับฮอร์โมนที่ไม่ปกติหรือโรคประจำตัวในบางเคส เช่น พวกโรคเบาหวาน โรคอ้วน หรือโรคเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์หรือบางคนนี่มีภาวะความเครียดนะครับ หรือว่าความวิตกกังวลเนี่ยที่มากเกินไป หรือขนรักแร้ที่มากเกินไปนะครับ อากาศที่ร้อนหรือแม้แต่อาหารบางชนิดนะครับน้องเนยก็ทำให้เกิดปัญหากลิ่นหรือมีรักแร้เปียกได้เช่นเดียวกัน เช่น พวกกระเทียมหรืออาหารฉุนๆนะครับ
แล้วจะต้องฉีดจำนวนเท่าไหร่คะและฉีดและฉีดบ่อยมากแค่ไหนคะ
ในการฉีดโบท็อกซ์ในรักแร้นะครับ พี่หมอนัทเนี่ยจะใช้ประมาณนะครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ยู นะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณของพื้นที่รักแร้แล้วก็จำนวนเหงื่อมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในการฉีดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับในการฉีดต่อครั้งนะครับ อย่างเคสนี้ของพี่หมอนัทนะครับเขาก็ไม่ได้ฉีดบ่อยนะครับเขาจะฉีดทุกประมาณ แปด เดือนครับผม แล้วก็ในการฉีดแต่ละครั้งเนี่ยพี่หมอนัทก็จะมีการแปะยาชานะครับ แล้วก็จะฉีดบริเวณตื้นๆของบริเวณใต้วงแขนครับ เพราะฉะนั้นโอกาสหรือความเจ็บเนี่ยจะค่อนข้างน้อยมาก แต่พี่มนัสแนะนำนะครับ ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้นะครับ ก็ให้แนะนำไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ไม่จำเป็นต้องฉีดโบท็อกซ์ก็ได้ครับผม เพราะว่าเป็นทางที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหานะครับ อันนี้นะครับเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ในคนที่ต้องการหนึ่งอาจจะต้องการเรื่องของความรวดเร็วด้วยนะครับ แล้วก็การแก้ปัญหาบางอย่างเนี่ยไม่สามารถแก้ได้นะครับ อย่างเช่นบางคนที่เป็นโรคประจำตัว หรือไม่สามารถแก้ปัญหาที่เป็นต้นเหตุได้ เช่นพันธุกรรม หรือฮอร์โมนที่มันไม่ปกตินะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งแค่นั้นเองครับน้องเนย
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย